โอเคยังครับ สวัสดีครับ สวัสดี น้องถ่ายด้วยนะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ แล้วก็วันนี้มาส่งมอบปลาร้าก่อนนะครับลำดับแรกนะครับ ขอมอบปลาร้าแม่ธิดานะครับ ให้ก่อนเลยนะครับสำหรับปลาร้าแม่ธิดาแซ่บนัวไม่กลัวใครนะครับ อันนี้ซื้อรถเท่านั้นถึงจะได้กินนะครับ บิ๊กซีโลตัสแมคโครไม่ต้องไปถามถึงครับ ไม่มีจำหน่ายนะครับ อันนี้อย่างเดียวนะครับ เอาวางไว้ข้างบนก็ได้นะครับ สำหรับผมวันนี้นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ แล้วก็หจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับ มาส่งเจ้า Toyota Vigo Prerunner 3.0 นะครับ คันนี้ ราคาอยู่ในที่ 299,000 บาท ลูกค้าดาวน์ 40,000 ไม่ต้องค้ำจบนะครับ ทีแรกลูกค้าดาวน์ 35,000 นะครับ แต่ว่าลูกค้าไม่มีประวัติการผ่อนเลยนะครับ เครดิต L เลยต้องได้เพิ่มดาวน์อยู่ที่ 5,000 บาท ก็เลยเป็น 40,000 นะครับ ประกันเราแถมให้นะครับต่างๆ รายละเอียดรถล้อมงล้อแม็กเราแถมให้นะครับ แล้วก็เช็คช่วงล่างผ้าเบรกพ่นกันสนิมด้านล่าง ผมก็ทำให้ลูกค้านะครับ อันนี้คือลูกค้าไปตรวจสอบเองนะ
ครับ
แล้วลูกค้าดูที่ผ่าน YouTube นะครับทำงานอยู่ที่สนามบินนะครับสัมภาษณ์ลูกค้ากันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงความรู้สึกว่าซื้อรถกับทางงานร้านเรา
ก็โอเคครับก็ไปดูที่ร้านเลยแล้วก็ไปทดลองขับดู ก็นิพนธ์ก็ เปิดให้ดูหมดทุกอย่างนะครับ ถ้าอยากดูอะไรก็ให้พี่เขา
นี่
เปิดให้ดูต้องชัดเจนถ้าไม่ชัดเจนไม่ต้องซื้อครับไม่ต้องซื้อ
นะครับนี่นะครับ อันนี้คือตามสโลแกนนะครับ ชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วครับคันนี้ ลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ แล้วก็มาเซ็นไฟแนนซ์ที่แรกว่าลูกค้ากลับมาพอดีก็มาเกี่ยวข้าวนะครับ ก็เลยได้แวะเข้าไปดูรถด้วย แล้วก็ผมก็เก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับ อันไหนไม่ดีบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ อันไหนที่ว่าเราทำไม่ถึงก็ขออภัยด้วย ถ้ามีปัญหาอะไรในระยะเวลา 3 เดือนหรือ 10,000 กิโลนะครับ ดูแลให้เครื่องยนต์นะครับ คือรับประกันให้อยู่ เครื่องยนต์ 3 เดือน 10,000 กิโลเราดูแลให้นะครับ ส่วนภายในเดี๋ยวพี่จ๊อบให้พามาดูนะครับ ส่วนภายในนะครับ เราก็ติดฟิล์มด้านข้างเรียบร้อยหมดนะครับ ฟิล์ม ตัวนี้ด้านภายแต่ก่อนเป็นดำ ภายในนะครับ ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแบบนี้ ตัวนี้ก็คือเรียบร้อยหมด สีขัดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นคราบน้ำล้างแล้วไม่เช็ดไม่ทัน ต่อไปล้างก็ต้องเช็ดใหม่ นะครับ ตัวนี้สำหรับลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจอยากได้รถมือสองก็กดติดตามได้นะครับ แล้วก็ถามว่าติดเครดิตติด BL ออกได้ไหมอยากได้รถแบบนี้ ถ้าติดเครดิตนะครับ ติดพวกคืนบัตรอีออน ติดมอเตอร์ไซค์ ติดอะไรธกสติดออมสินเนี่ยนะครับ ออกได้ แต่ลูกค้าต้องดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 40,000 บาทนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ถ้าลูกค้าติดเครดิตดาวเริ่มต้น 40,000 บาท ออกได้ชัวร์และต้องมีคนค้ำ1คนนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ไม่มีประวัติการผ่อนเลย ก็อย่างน้องชายเขานะครับ ก็คือซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำก็คือดาว 40,000 แต่ถ้ามีคนค้ำต้องดาวอยู่ที่ 35,000 ก็ต้องมีคนค้ำ นะครับ สำหรับวันนี้ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณลูกค้ามากนะครับ
ครับ
วันนี้ความรู้สึกของลูกค้านะครับ วันพรุ่งนี้ยังไม่มีส่งนะครับ แต่มีคิวอาทิตย์นี้สองคันนะครับ ก็ มีอนุมัติแล้วที่คอนบุรีนะครับ โคราชก็อนุมัติผ่านแล้ว แล้วก็ส่วนลูกค้าอยู่นครนายกก็เครดิตก็ CC ก็น่าจะไม่นานก็จะน่าจะอนุมัตินะครับ ก็เดี๋ยวเราไปส่งถึงหน้าบ้านครับ แล้วก็ไปถ่ายทำคลิปกันเล่นๆนะครับ ที่นู่นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ